อันยอง สวัสดีครับทุกคน วันนี้โอติ่งป้ายยาขอเสนอ จองโซมิน นักแสดงคุณภาพ เจ้าแม่ซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้ เรื่องราวน่าสนใจของเธอจะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย ล่าสุดจองโซมินได้รับบทนำเป็นมูด็อกจากซีรีส์เรื่อง Alchemy of Souls ซึ่งได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากจากผลงานเรื่องนี้ สามารถรับชมได้ทาง Netflix ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดที่ใหม่ๆจากช่องโอติ่งนะครับ
I will be with you 그대여. You'll never be alone 언제
จองโซมิน หรือชื่อจริง คิมยุนจี เกิดวันที่ 16 มีนาคม ปี 1989 ปัจจุบันสังกัดค่าย TH Company ค่ายเดียวกันกับคังฮานึน ในช่วงวัยเด็ก เธอเคยเรียนเต้นบัลเล่ต์จนถึงชั้นมัธยมต้น และช่วงมัธยมปลาย เธอได้ผ่านการเรียนเต้นรำแบบเกาหลีมาแล้ว ซึ่งแม้ว่าเธอจะเป็นเด็กกิจกรรม แต่เธอก็ทำผลการเรียนอยู่ในระดับที่ดี ต่อมาเธอได้ไปเรียนการแสดงเพื่อนำมาปรับใช้ในการเต้นของเธอ แต่กลายเป็นว่าเธอเริ่มหลงใหลในการแสดง และเข้าศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัย Korean National University of Arts ในสาขาด้านการแสดง จุดเริ่มต้นในวงการบันเทิง เริ่มต้นในปี 2008 โซมินได้ปรากฏตัวใน MV เพลง No Regrets ของ No Bless
했던 만큼 네가 미워지겠지. 후회는 없어. 그래.
และต่อมาก็ไปเล่น MV อีกหนึ่งเพลงของ O Fish ในเพลง I Had a Bad Day และต่อมาปี 2009 โซมินได้เล่นหนังสั้นเรื่อง Worst Friends ภาพยนตร์ที่เขียนและกำกับโดยนัมกุงซอน ซึ่งเป็นผลงานโปรเจกต์ของมหาลัย โดยเรื่องนี้เธอได้แสดงนำร่วมกับคิมซูฮยอน โดยโซมินรับบทเป็นมัง ต่อมาปี 2010 โซมินได้เดบิวต์กับงานแสดงซีรีส์ Bad Guy ซีรีส์ที่แสดงนำโดยคิมนัมกิล ฮันกาอิน คิมแจอุก และโอยอนซู โดยโซมินจะรับบทเป็นฮงโมเน จากผลงานเรื่องนี้เองทำให้เธอได้รางวัล Best New Actress for TV จากงาน Korean Culture and Entertainment Awards ครั้งที่ 18 ก่อนที่ต่อมาในปีเดียวกัน โซมินจะได้รับบทนำประกบคู่กับคิมฮยอนจุง ในซีรีส์เรื่อง Playful Kiss จุ๊บหลอกๆ อยากบอกว่ารัก ซีรีส์โรแมนติกที่ดัดแปลงมาจากมังงะญี่ปุ่นเรื่องอิตาซุระนะคิส โดยโซมินรับบทเป็นโอฮานิ หญิงสาวธรรมดาธรรมดา ผลการเรียนห่วย รั้งท้ายของชั้นปี แต่เธอแอบชอบแบ็กซึงโจ หนุ่มสุดฮอตของโรงเรียน ที่ทั้งหล่อ เรียนดี เธอแอบชอบเขามาเป็นเวลากว่า 3 ปี อยู่มาวันหนึ่ง เธอจึงสารภาพรักผ่านจดหมายก่อนจะโดนปฏิเสธ พร้อมกับแก้คำที่เขียนผิดให้ด้วย แต่แล้วก็มีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ฮานิและพ่อของเธอ ได้ไปอาศัยอยู่ที่บ้านของเพื่อนสมัยเด็กของพ่อ ซึ่งก็เป็นบ้านของซึงโจนั่นเอง ซึงโจนั้นเย็นชากับเธอในตอนแรก แต่ในที่สุดเขาก็ตกหลุมรักเธอ และความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ค่อยๆพัฒนาขึ้น และต่อมาเธอก็แต่งงานกับซึงโจ และเธอตัดสินใจเป็นพยาบาล เรื่องราวจะเป็นยังไง สามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทางช่อง YouTube YT Kiss และในปีนี้เธอยังมีผลงาน MV อีกหนึ่งครั้งในเพลง Take ของซออินกุกที่เล่นร่วมกับโซจีซอฟอีกด้วย ต่อมาในช่วงปี 2011 เธอไม่มีผลงานใหม่ แต่ในปี 2012 เธอได้แสดงนำในซีรีส์ถึง 2 เรื่อง เริ่มจากซีรีส์ละครซิทคอมตอนยาวทางช่อง MBC เรื่อง Stand By ที่เธอรับบทเป็นจองโซมิน จากเรื่องนี้เองที่ทำให้โซมินได้รางวัล Best Newcomer in a Comedy Sitcom จากงาน MBC Entertainment Award ครั้งที่ 12 และต่อมาก็ได้รับบทซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้อีกหนึ่งเรื่อง Can We Get Married โดยเธอรับบทเป็นฮเยยุนนางเอกของเรื่อง โดยได้ประกบคู่กับซองจุน ก่อนที่ในปี 2013 เธอย้ายจากค่าย Bloom Entertainment ไปอยู่กับค่าย SM Culture and Contents และในปีนี้ก็ได้มีผลงานเรื่อง Came to Me and Became a Star ซึ่งเป็นซีรีส์ KBS Drama Special 1 ตอน โดยเธอประกบคู่กับคิมจีซอกในบทบาทของฮาจิน ต่อมาปี 2014 โซมินได้มีผลงานรับเชิญในเรื่อง Miss Korea และก็ได้รับบทนำอีกหนึ่งครั้งในซีรีส์เรื่อง Big Man หัวใจและไฟแค้น โดยรับบทเป็นคังจินอา หญิงสาวทายาทตระกูลเศรษฐีที่เอาแต่ใจและแอบชอบพระเอกของเรื่อง ต่อมาปี 2015 เธอได้รับบทแสดงในภาพยนตร์เรื่อง 20 ที่แสดงนำโดยคิมอูบิน อีจุนโฮ และคังฮานึล โดยเธอรับบทเป็นโซมิน ก็จะมีผลงานภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่อง Alice Boy from Wonderland โดยรับบทเป็นฮโยจอง และในปีนี้ยังมีผลงานรับบทนำในซีรีส์เรื่อง D-Day โดยแสดงนำร่วมกับคิมยองกวัง ในบทบาทของจองดอนมี แพทย์ประจำบ้านแผนกกระดูกและข้อ ที่เดินทางจากกรุงปูซานมายังโซลก่อนจะเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเมื่อเกิดหลุมยุบที่กรุงโซลตามด้วยแผ่นดินไหวทำให้เธอต้องร่วมมือในการช่วยเหลือผู้คน ต่อมาปี 2016 เธอรับบทนำอีกครั้งใน KBS Drama Special 1 ตอน The Red Teacher ซึ่งได้ประกบคู่กับอีดงฮุยในบทบาทของจางซึงด็อก และต่อมาก็ได้รับบทนำประกบคู่กับอีกวางซูในซีรีส์ซิทคอมที่ดัดแปลงมาจากเว็บตูนเรื่อง The Sound of Your Heart โดยเธอรับบทเป็นชเวเอบง แฟนสาวของโจซอก พระเอกของเรื่อง สามารถหารับชมเรื่องนี้กันได้ทาง Netflix จากผลงานเรื่องนี้เองที่ทำให้โซมินได้รางวัล Best Couple Award ร่วมกับอีกวางซูในงาน KBS Entertainment Awards ต่อมาในปี 2017 โซมินได้รับบทนำในซีรีส์แนวครอบครัวเรื่อง My Father is Strange โดยเธอรับบทเป็นพยอนมียอง ลูกสาวคนรอง และลูกคนที่ 3 ของครอบครัวตระกูลพยอน เธอเป็นอดีตนักกีฬายูโด แต่ต้องเลิกเล่นหลังจากได้รับบาดเจ็บที่ไหล่ ในอดีต เธอเคยมีอาการซึมเศร้า จนทำให้เธออ้วน และมีน้ำหนักเกิน เธอตัดสินใจเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง เธอเริ่มลดน้ำหนัก และหางานทำอยู่หลายปี จนในที่สุด เธอได้ฝึกงานที่กาบีเอนเตอร์เทนเมนต์และได้มาเป็นผู้จัดการของอดีตไอดอลนักแสดงอันจุงฮี แม้ว่าเธอจะได้งานที่กาบีเอนเตอร์เทนเมนต์แต่เธอก็มีปัญหาในเรื่องของการทำงาน เนื่องจากคิมยูจู หัวหน้าทีมในบริษัทเคยรังแกเธอสมัยมัธยม ซึ่งต่อมาคิมยูจูยังได้ตั้งท้อง และแต่งงานกับพี่ชายของมียองอีกด้วย ซึ่งทำให้ความทุกข์ของเธอเพิ่มขึ้นไปอีก นอกจากนี้เรื่องราวสุดวุ่นวายในซีรีส์ก็มีอีกมากมาย ทั้งความรู้สึกที่เธอมีต่ออันจุงฮี ซึ่งเธอก็เชื่อว่าพวกเธอเป็นพี่น้องต่างแม่กัน นอกจากเรื่องราวของมียองและอันจุงฮีแล้ว ก็ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์สุดยุ่งเหยิงของพี่น้องและครอบครัวของเธอ ซึ่งประกอบไปด้วยพ่อและแม่ของเธอ จุนยอง พี่ชายคนโตที่เตรียมตัวสอบราชการมา 5 ปี ฮเยยอง พี่สาวคนรองที่เป็นทนายความ และรายอง ครูสอนโยคะ น้องสาวคนสุดท้องของบ้าน ซีรีส์เรื่องนี้จะมีทั้งหมด 52 ตอน เหมาะสำหรับดูยาวๆ เพลินๆ เวลาว่าง ครบรสทั้งโรแมนติก ตลก ดราม่า สามารถหารับชมได้ทาง Netflix ในปี 2017 นี้ โซมินได้รับบทนำในภาพยนตร์คอมเมดี้เรื่อง Daddy You Daughter Me ภาพยนตร์ที่ดัดแปลงมาจากนิยายญี่ปุ่นเรื่องปาป้าโตะมุสุเมโนะนาโนคากัน โดยเธอรับบทเป็นวอนโดยอน เรื่องราวของสองพ่อลูกที่ประสบอุบัติเหตุและเกิดการสลับร่างกัน ทั้งคู่ต้องใช้ชีวิตแทนกัน โดยปกปิดความจริงไม่ให้แม่รู้ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปหารับชมกันได้
너무 훌륭하게 보이려고 안간힘을 쓰네. 하게 그가 서 있는 땅 삐딱하게 기울어져 있네.
ก่อนที่ต่อมาในช่วงเดือนสิงหาคม เธอได้ย้ายมาสังกัดอยู่กับค่าย Jellyfish Entertainment จากเคมีคู่ของอีจุนกับโซมิน ก็ได้เกิดการจิ้นกันของแฟนคลับ ก่อนที่ทางค่าย Jellyfish จะได้ยืนยันถึงความสัมพันธ์ทั้งคู่ที่กำลังคบหากันอยู่ ก็จะมีข่าวว่าเลิกลากันไปในช่วงกลางปี 2020 ในช่วงปลายปี 2017 เธอก็ได้รับบทนำในซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้เรื่อง Because This Is My First Life ประกบคู่กับอีมินกิ โดยโซมินจะรับบทเป็นยุนจีโฮผู้ช่วยนักเขียนบทที่ต้องหาบ้านอาศัยอยู่ หลังจากที่พี่ชายของเธอแต่งงานกับแฟนสาวที่กำลังตั้งท้องอยู่ เธอยังได้ไปเช่าบ้านของนัมเซฮี พระเอกของเรื่อง พนักงานไอทีทาสแมว ผู้มีหนี้บ้านและไม่อยากแต่งงาน ยุนจีโฮ ผู้ที่ไม่เคยออกเดทและประสบปัญหาในอาชีพการงาน เธอเข้าใจผิดว่านำเซฮีเป็นชื่อของผู้หญิง และด้วยราคาค่าเช่าบ้านที่ไม่แพง รวมถึงไม่ต้องวางมัดจำ เธอจึงทำสัญญาเช่า โดยเซ็นสัญญา 2 ปี แต่แล้วด้วยเหตุจำเป็นบางอย่าง ทั้งคู่ต้องมาแต่งงานกัน โดยเซ็นสัญญาว่าจะแต่งงานกันเป็นเวลา 2 ปี ทั้งสองฝ่ายยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไขว่าจะมีความสัมพันธ์เป็นเพียงเจ้าของบ้านและผู้เช่าเท่านั้น ซีรีส์เรื่องนี้ยังนำเสนอชีวิตคู่รักอีก2คู่ในเรื่องอูซูจีกับมาซังกู และยังโฮรังกับชิมวอนซอก ซึ่งทั้ง 4 คนนี้ก็เป็นเพื่อนของเซฮีและจีโฮ นอกจากนี้เรื่องนี้จะตีแผ่มุมมองที่สะท้อนปัญหาสังคม และชีวิตของการแต่งงาน โดยเราสามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทาง Netflix โซมินยังได้ร้องเพลงประกอบซีรีส์เรื่องนี้ด้วยในเพลง Because You Are Here
잊지 말아요. 그대 그 마음도 나와 같다면
ต่อมาปี 2018 โซมินปรากฏตัวรับเชิญในภาพยนตร์เรื่อง Golden Slumber ในบทบาทของยูมี และไปแสดงรับเชิญร่วมกับอีมินกิในซีรีส์เรื่อง What's Wrong with Secretary Kim ในตอนที่ 10 ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นผลงานกำกับของพักจุนฮวาที่กำกับเรื่อง Because This Is My First Life ก่อนที่ในช่วงปลายปี เธอได้รับบทนำในซีรีส์เรื่อง The Smile Has Left Your Eyes ซีรีส์ที่รีเมคมาจากซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องโซระคาราฟูรุอิจิโอคุโนะโฮชิซึ่งเธอได้ประกบคู่กับซออินกุกโดยจะรับบทเป็นยูจินคังสาวนักออกแบบงานโฆษณาที่มีเรื่องราวในอดีตที่เจ็บปวดเธอต้องสูญเสียพ่อแม่จากอุบัติเหตุตั้งแต่ยังเด็กในเวลาต่อมาเธอได้มาเจอกับคิมมูยองหนุ่มผู้ช่วยผู้ดูแลในโรงงานผลิตเบียร์ขนาดเล็กเขาเป็นชายหนุ่มผู้ลึกลับซับซ้อนและมีความทรงจำบางอย่างที่ถูกลืมไปแม้ว่าความประทับใจแรกเริ่มของเธอที่มีต่อเขานั้นค่อนข้างแย่แต่ต่อมาเธอก็พบว่ามูยองนั้นไร้เดียงสาและพยายามอย่างมากเพื่อจะจำเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาของเขาขณะเดียวกันยูจินกุกพี่ชายของจินคังที่เป็นตำรวจสายสืบเขาได้รับมอบหมายในคดีฆาตกรรมนักศึกษาสาวในมหาลัยโดยเขาสงสัยว่าคิมมูยองหนุ่มที่มาพัวพันกับน้องสาวของเขามีความเกี่ยวข้องกับคดีนี้เรื่องราวของเรื่องนี้จะเป็นยังไงสามารถไปหารับชมกันได้โดยเรื่องนี้จองโซมินได้ร้องเพลงประกอบซีรีส์ด้วยร่วมกับซออินกุกในเพลง Star
같이 눈 감아
และในปี 2018 เธอมีผลงานรายการวิทยุในชื่อจองโซมินส์ Young Street โดยดำเนินรายการถึงปี 2019 ในปี 2019 เธอได้แสดงรับเชิญในซีรีส์ 2 เรื่อง เรื่องแรกคือ Abyss ซึ่งเป็นผลงานการกำกับของผู้กำกับยูเจวอนจากเรื่อง The Smile Has Left Your Eyes โดยเธอปรากฏตัวร่วมกับซออินกุกในบทบาทของเอเลี่ยนสาว Grim Reaper ในตอนที่ 1 และอีกหนึ่งเรื่องคือ B Melo Dramatic ที่รับบทเป็นซอนจูในตอนที่ 16 และในปี 2019 นี้ โซมินได้รับบทนำในภาพยนตร์คอมเมดี้ย้อนยุคเรื่องกีบังโดรยอง ซึ่งได้แสดงนำร่วมกับอีจุนโฮ โดยจะรับบทเป็นแฮวอน ก่อนที่ในช่วงเดือนสิงหาคม เธอย้ายสังกัดจากค่าย Jellyfish Entertainment มาอยู่กับค่าย Blossom Entertainment และในปีนี้เธอยังมีผลงานเป็นหนึ่งในสมาชิกของรายการ Reality Variety Little Forest ทางช่อง SBS ร่วมกับอีซอจิน อีซึงกิ และพักนาแร โดยรายการนี้สมาชิกรายการต้องไปทำการดูแลเลี้ยงเด็ก ซึ่งเธอมาพร้อมกับหลานของเธอในตอนแรก โดยโซมินยังได้ใบรับรอง นักจิตวิทยาเด็กระดับหนึ่งมาได้อีกด้วย ต่อมาในปี 2020 เธอรับบทนำประกบคู่กับชินฮาคยุน ในซีรีส์เรื่อง Soul Mechanic หรือ Fix You โดยเธอจะรับบทเป็นฮันอูจู นักแสดงสาวดาวรุ่งของวงการละครเวที เธอมีความสุขเมื่อได้ทำการแสดงบนเวที และเชื่อในเรื่องของการทำงานหนักมากกว่าเรื่องของพรสวรรค์ แต่เธอนั้นมีปัญหาในเรื่องของการระงับอารมณ์ความโกรธ ก่อนจะได้รับการรักษากับอีชีจุน จิตแพทย์ที่มีวิธีการรักษาไม่เหมือนใคร และพร้อมทำทุกทางเพื่อรักษาคนไข้ของเขา เรื่องราวจะเป็นยังไง สามารถรับชมเรื่องนี้กันได้ทางวิว ต่อมาในปี 2021 เธอได้ปรากฏตัวแบบรับเชิญในซีรีส์แฟนตาซีโรแมนติกคอมเมดี้เรื่อง My Roommate is a Gumiho โดยรับบทเป็นรักแรกของพระเอก และต่อมาก็ได้มีผลงานรับบทนำในซีรีส์โรแมนติกเรื่อง Monthly Magazine Home ประกบคู่กับคิมจีซอก โดยเธอจะรับบทเป็นนายงวอนบรรณาธิการนิตยสารเกี่ยวกับบ้าน และอยู่ในสายงานนี้มากว่า 10 ปีแล้ว แต่ว่าเธอนั้นยังไม่มีบ้านของตัวเอง โดยอาศัยอยู่ที่บ้านเช่ารายเดือน และดูแลบ้านนี้เป็นอย่างดีราวกับบ้านของเธอเอง แต่แล้วก็เกิดเรื่องขึ้น เมื่อเธอได้เจอกับเจ้าของบ้านหนุ่มยูจาซอง CEO ของบริษัทประจำนิตยสารบ้านรายเดือน และมีชื่อเสียงในด้านของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ เมื่อเขาและเธอมาเจอกัน เรื่องวุ่นๆจึงเกิดขึ้น ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไง สามารถรับชมเรื่องนี้กันได้ทางอาชีอีนอกจากผลงานด้านการแสดงและรายการทีวี โซมินยังมีผลงานโฆษณาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับหลากหลายแบรนด์ รวมถึงงานถ่ายแบบนิตยสารต่างๆ เช่น โฆษณาเครื่องดื่ม แคส วาลมยองซู โฆษณา Bread and Co ผลิตภัณฑ์บำรุงผิว SK2 เครื่องดื่มลอตเต้ชิลซอง ครีมบำรุงผิว Real Barrier โฆษณาไก่ทอด จงกุก อิดูมาลีชิคเก้น โฆษณาโดชิรัก ผลิตภัณฑ์บำรุงผิว และครีมกันแดด Make Prem งานถ่ายแบบนิตยสารต่างๆ เช่น Men Magazine Elle Korea Garcia Magazine Marie Claire ร่วมกับอีจุน และร่วมกับอีมินกิ Cosmopolitan ร่วมกับอีแจอุก เป็นต้น เรื่องที่มึงรู้ก็ได้ แต่รู้ก็ดีของจองโซมิน ชื่อ stage name ของเธอมีความคล้ายกับชื่อของนักแสดงจอห์นโซมินทำให้หลายคนสับสน และหลังจากการเดบิวต์ของจอห์นโซมีกับวง IOI ก็ทำให้เกิดความสับสนมากขึ้น ในการ search ชื่อที่คล้ายกันของทั้ง3คนนี้ หลายคนบอกว่าเธอมีความน่าคล้ายกับยูจินไอฟ์รวมถึงยุนอึนเฮ เสน่ห์ของเธอคือตาสองชั้น หลบในที่เป็นเอกลักษณ์ และเป็นคนที่มีใบหน้าเล็ก โซมินสามารถเล่นเปียโนได้ เธอมีช่อง YouTube ของเธอด้วยในชื่อจองโซมินซมเดย์ไปกด Subscribe กันได้ เราสามารถติดตาม Instagram ของโซมินกันได้ ตามที่ขึ้นนี้ได้เลย ล่าสุดจองโซมินได้รับบทนำในซีรีส์แอคชั่นแฟนตาซีเรื่อง Alchemy of Souls ในบทบาทของมูด็อกประกบคู่กับอีแจอุกพร้อมด้วยนักแสดงคุณภาพคับคั่งไม่ว่าจะเป็นฮวางมินฮยอน ยูอินซู ชินซึงโฮ อารินโอไมเกิล โอนารา ยูจุนซัง และอิมชอซู เป็นต้น เราจะเป็นเรื่องราวของอาณาจักรแดโฮ เมืองที่ไม่มีอยู่จริงในประวัติศาสตร์ ในเรื่องจะนำมาโดยจางอุก บุตรชายของตระกูลจาง จอมสร้างปัญหา เขาถูกผนึกพลังไว้ตั้งแต่เด็กจนใช้พลังเวทของตัวเองไม่ได้ ก่อนจะได้มาเจอกับมูด็อก หญิงสาวร่างกายอ่อนแอ ที่แท้จริงแล้วเธอคือจอมเวทนักฆ่าที่มีนามว่านักสูแต่ด้วยเหตุผลบางประการในการแปลวิญญาณของเธอ เธอต้องมาใช้ชีวิตในร่างของมูด็อก และกลายมาเป็นสาวรับใช้บ้านตระกูลจาง เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ สามารถรับชมได้ทาง Netflix และในเดือนกันยายนนี้ เธอกำลังจะมีผลงานภาพยนตร์เรื่องใหม่ในเรื่อง Project Wolf Hunting หรือ Wolf Hunt ภาพยนตร์ไซไฟแอคชั่น thriller ที่แสดงนำโดยซออินกุก และจางดงยุน โดยมีกำหนดฉายที่เกาหลีในวันที่ 28 กันยายนนี้ โดยจะเป็นการร่วมงานกันอีกครั้งของเธอกับซออินกุกอีกด้วย รอติดตามดูกันได้เลย ล่าสุดจองโซมิน คอนเฟิร์ม รับบทนำในภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้เรื่อง 30 Days โดยประกบคู่กับคังฮานึน ซึ่งจะเล่าเรื่องราวของคู่แต่งงาน ทนายความหนุ่ม และโปรดิวเซอร์สาว ที่ครั้งหนึ่งเคยมีความรักที่ร้อนแรง แต่ตอนนี้กำลังจะหย่าร้างกัน หลังเกิดการทะเลาะกันอย่างดุเดือดโดยเป็นการร่วมงานกันครั้งที่ 2 หลังจากที่เคยเจอกันมาแล้วในภาพยนตร์เรื่อง 20 ในปี 2015 โดยเรื่องนี้เป็นผลงานโดยผู้กำกับดัมแดจุง ที่เคยร่วมงานกับโซมินมาแล้วในภาพยนตร์เรื่องกีบังโดรยองในปี 2019 โดยเรื่องนี้จะยังไม่เปิดเผยวันกำหนดฉาย รอติดตามอัปเดตกันต่อไปนะครับ เป็นไงบ้างครับกับเรื่องราวของจองโซมินที่เป็นแค่เรื่องราวส่วนหนึ่งเท่านั้นที่เรารวบรวมมาใครชอบผลงานไหนของเธอกันบ้างคอมเมนต์บอกกันได้หากมีผิดพลาดอะไรขออภัยด้วยนะครับสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนรวมถึงฝากช่องทางการติดตามของเราทุกช่องทางด้วยนะครับอันยอง